ของแท้เด้อบาดที่นี่ ปั๊บ บักสองซาว มา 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 จวด จวด
เอาแท้บ่
สุดยอด สุดยอด
เอาแท้บ่
เอ้ย จานเดียววะนี่
เอาแท้เลย
ขม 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 มาพัก พัก พัก แกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้
ใส่ไข่มดแดงบาดนี้
ใส่ไข่มดแดง ใส่แมงจีนูนนี่ เบิ่งแมงจีนูน เออ ฮ้อน ฮ้อน ฮ้อนนะตัวนี้ สุดยอด สุดยอดเด้อ
นี่มันขี้แล้ว
ครั้งแรกเลยเด้อนี่ บ่เคยกินกันเลยนี่ เป็นตาแซ่บคักเด้อเด้อนี่ เบิ่งติล่ะ ป๊าดติโถ
เราเป็นติ๊กต็อกเกอร์เนาะ
อืม
เยี่ยมเลย เยี่ยมเลย
สุดยอดเลย ไม่ได้กินง่ายๆเลยนี่
เป็นบ่าวขาวเนี่ย บ่าวหัวดก
บ่เกินสายตา
สุดยอด บ่เกินสายตา
มากินอู้ไข่มดแดงมันเนาะ